ร้านแอดฟินบริการซื้อขาย ไอ ดี เกม FIFA Online สี่ ROV และ Free Fire สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เอาเลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ARGz แล้วก็เกม FIFA Online สี่ กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับมาอยู่กับการรีวิวทีมนะวันนี้ก็ถึงคิวของฟูลทีม Argentina นะครับผมเป็นอาร์เจนตินาที่เรียกว่ารวมตัว top ของอาร์เจนตินาแทบจะทุกคนมาแล้วนะครับผมจะมีแค่บางตัวที่มันอาจจะไม่ใช่ปี top นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่นี่คือตัว top ปี top แน่นอนนะครับนะก็อย่างที่เห็นกันครับผมตอนนี้คือนี่แบบอย่างเถื่อนนะครับผมทีมนี้ก็มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยแล้วกันนะครับผมนะไม่พูดพร่ำทำเพลงเสียเวลาครับวันนี้เริ่มมาก็ใส่เลยนะครับเป็นเฮอร์นันเครสโปนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตำนานยอดฮิตอีกคนนึงนะผมกองหน้าตำนานยอดฮิตนะคนใช้กันเยอะนะครับผมก็ตั้งแต่เข้ามาแรกๆจนถึงตอนนี้ก็ยังแบบได้รับความนิยมกันอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ตัวนี้เนี่ยไม่ขอพูดอะไรมากแล้วกันครับผมนะหลายๆคนน่าจะเคยเล่นเคยผ่านหูผ่านตากันมาแล้วนะครับเพราะว่ามันก็ออกมาค่อนข้างนานแล้วเนาะดู stat ครับผมคร่าวๆครับประมาณนี้นะก็พลังแฝงมีโมงบอลนะครับผมแล้วก็ความเร็ว speed ต้นนี่มีนะจบสกอร์คมครับผมยืนตำแหน่งดีนะประมาณนั้นนะครับสำหรับเฮอร์นันเครสโปนะครับแล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาครับผมเป็นตำนานแล้วก็ตัวที่เรียกได้ว่ากำลังจะเป็นตำนานอีกคนนึงครับเป็นดิเอโก้มาราโดน่าครับผมตำนานผู้ล่วงลับผมก่อนพูดถึงก็ขอ อาร์ ไอ พี ก่อนนะผม Rest in Peace นะครับสำหรับมาราโดน่านะแล้วก็อีกคนนึงเป็นเลโอเนลเมสซี่เบ็ด ที วาย บวกห้านะครับผมเรียกว่าเมสซี่ปีนี้ไม่รู้ว่าปี top หรือเปล่านะแต่ว่ามันก็เก่งแล้วครับผมปีนี้ด้วยครับ stat ตอนนี้นี่คือหนึ่งร้อยสิบเก้าเลยนะเล่นปีกขวานะครับผมนะ speed ต้นนี่คือจัดโคตรๆนะครับแล้วก็คล่องตัวเลี้ยงบอลจบสกอร์ยืนตำแหน่งแม่งมีหมดอะแดงเถือกนะครับผมนะยังไม่ได้บวกแปดแต่แดงเถือกแล้วนะครับสำหรับเมสซี่นะถือว่าเถื่อนนะครับส่วนมาราโดน่านี่ก็คล้ายๆเมสซี่นะทรงครับผมแต่ว่ารูปร่างนี่จะหนากว่าเมสซี่นะครับนะความเร็วคล่องตัวมีหมดนะครับผมจบสกอร์คมเหมือนกันนะครับผมคล้ายๆกันเลยนะสำหรับดิเอโก้มาราโดน่ากับเมสซี่นะครับแล้วก็มีโกเมสนะครับผมอเลฮันโดโกเมสป่ะคนนี้ชื่อเขานะครับชื่อเต็มนะก็นี่เลยครับเป็นตัวที่น่าจะปี top ที่สุดของเขาแล้วนะครับผมปี ยี่สิบเอ็ด ที วาย บวกห้านะครับนี่เลยนะ stat ก็แดงเถือกเช่นกันนะครับผมเป็นกลางรุกสายเลี้ยงสายทำเกมอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะตัวนี้ครับเอามาจ่ายก็ดีอยู่เหมือนกันครับผมจ่ายได้ยิงไกลได้นะครับตัวนี้สำหรับโกเมสนะแล้วก็กลางรับสองตัวครับผมเป็นฮาเวียร์ซาเนติกับมัตเคลาโน่นะซาเนตินี่คือปีไอคอนเลยนะครับผมนี่นะตำแหน่งจริงเป็น อาร์ บี นะแต่ว่าจับมายืนเป็น ซี ดี เอ็ม นะครับจำเป็นนะฮะเพราะว่ายืน อาร์ บี นี่คือ เอฟ พี เกินนะครับผมยืน ซี ดี เอ็ม ดีกว่านะครับผมสองคนนี้ก็นี่เลยครับ stat เล่น ซี ดี เอ็ม นะถือว่าแจ่มใช้ได้นะครับผมแต่ว่าเป็น ซี ดี เอ็ม ที่ไม่ได้สูงใหญ่ทั้งคู่นะครับผมตัวเล็กนะฮะไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบทั้งคู่นะครับผมแต่ว่าก็เรียกได้ว่าไล่บอลกันมันดีครับสองคนนี้ไล่บอลกันแบบเอาเป็นเอาตายนะครับ <laughs> แล้วก็ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กสองตัวนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นจุดอ่อนของทีมเลยนะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะครับสองคนนี้เป็นโรเมโลกับโอตามินดี้นะครับเรียกว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ไม่ค่อยเก่งอ่ะสองคนนี้เอาจริงไม่ค่อยเก่งครับคือ เอ ไอ มันไม่ค่อยดีนะครับผมเรื่องจริงก็เฉยๆครับผมค่อนข้างรั่วอยู่เหมือนกันนะครับนะสองคนนี้พูดเลยมากเลยกันครับผมดู stat ครับประมาณนี้เลยนะส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็ตัวเลนพีครับผมเป็นตาเกฟิโก้แล้วก็มอนทีเอลนะครับมอนทีเอลหรือมอนเทียลวะถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับนี่เลยนะก็ตัวเลนพีครับผมประมาณนี้ครับ stat นะบวกเจ็ดทั้งคู่ด้วยนะครับถ้าบวกแปดก็น่าจะแจ่มกว่านี้เยอะนะครับผมแล้วก็ผู้รักษาประตูผมเป็นมิลันเต้นะจริงๆเขาใช้เป็นกัสซานิก้านะครับแต่ว่าผมอยากให้ซาเนติมายืนเป็นตัวจริงด้วยไงคือถ้าใช้กัสซานิก้านี่คือซาเนติยืนตัวจริงไม่ได้นะครับก็เลยนะใช้มิลันเต้แล้วกันครับผมตัวนี้เฮ้ยไม่ใช่มิลันเต้มันไม่อยู่นี่ผมเอามาผิดตัวครับมันจะมีอีกตัวหนึ่งครับผมเอ่อมาตินเนสเนี่ยครับผมอีกตัวหนึ่งนะที่ใช้ได้นะครับจริงๆเขาใช้ตัวนี้ครับกัสซานิก้าเนี่ยนะครับผมนะตามนี้นะครับส่วนตัวสำรองก็จะมีอีกัวอินนะครับผม ปี วี ที อาร์ นะปี top ที่สุดป่ะตัวนี้นะครับจริงๆมี เอ็ม ซี อีกหนึ่งครับแต่ วี ที อาร์ ก็เก่งเหมือนกันนะครับผมก็ตัวนี้ค่อนข้างเขาเรียกอะไรดื้อนะครับผมนะไปกับบอลได้ดีแล้วก็ดื้อด้วยครับผมล้มยากนะประมาณนั้นหาช่องก็พอได้อยู่ครับผมแต่ว่าเสียงเดียวคือช้านะครับแล้วก็คอเรอาครับผมตัวนี้ไม่ได้ใช้เลยวะนะครับผมสองเท้าด้วยนะตัวนี้แต่ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ดิมาเรียนะครับผมตัวนี้จับไปยืนปีกซ้ายนี่โคตรแจ่มครับผมเปิดบอลโคตรดีนะครับสำหรับอังเคิลดิมาเรียครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็มีเปเลสนะครับผม ซี เอ็ม สำรองนะนี่เลยนะครับผม stat ข้างในนะครับ พี เอ็ม ซี บวกห้านะฮะ แล้วก็มีวันเซบาสเตียนเบลอนนะครับตัวนี้ก็ปี top ที่สุดของเบลอนถ้าไม่รวมตำนานนะครับผมถ้า top กว่านี้ก็ตำนานแล้วนะครับแต่ว่ามันก็นั่นแหละเขายังไม่ซื้อนะครับผม ก็นี่ครับ stat ข้างในนะ พี เอ็ม ซี บวกห้านะก็ใช้ได้อยู่ครับผมเก่งอยู่นะแล้วก็มีซาบาเลต้านะครับผมแบ็คขวาที่ไม่ได้ใช้เลยนะครับผมนะถ้าใช้ต้องจับไปยืน ซี ดี เอ็ม เลยครับถึงจะใช้ได้ครับเพราะว่า เอ พี เยอะเหลือเกินนะครับผมนี่เลยครับประมาณนี้นะครับผมถือว่าเป็นทีมที่ตัว top ให้ทุกตัวแล้วนะครับผมในทีมตอนนี้นะจะขาดแค่เวลอนครับผมที่ต้องเป็นตำนานนะถึงจะอ่าเป็นตัว top นะครับแต่ว่าปีนี้ก็ถือว่าเก่งเหมือนกันครับผม เอ็ม ซี นะครับสำหรับเวลอนก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับนักเตะสิบเอ็ดตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองครับผมมาในแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม อีกแล้วนะครับแผนที่ผมชอบใช้เป็นประจำนะครับทุกคลิปเลยนะก็ตามนี้นะครับส่วนแท็กติกทีมเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้แท็กติก A นะหรือไม่ก็แท็กติกที่ศูนย์เนี่ยครับสองแท็กติกนี้สลับกันไปสลับกันมานะครับผมก็สองแท็กติกนี้นะเดี๋ยวดูเอาแล้วกันนะครับ ส่วนแท็กติกนักเตะก็ปรับตามนี้นะครับตามนี้เลยนะ ก็ตามนี้นะครับผมสำหรับฟูลอาร์เจนตินาครับผมตัว top ทุกตัวนะครับผมในมูลค่าประมาณแสนกว่าล้านนะเอาจริงประมาณแสนกว่าล้านครับเพราะว่าเขาไม่ได้ทำแค่อาร์เจนตินานะครับผมก็ถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างโหดทีเดียวครับผมเดี๋ยวเป็นว่าเราไปดูในไฮไลท์กันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันจะโหดขนาดไหนครับผมแต่ว่าก่อนไปผมลืมครับดู team color กันก่อนละกันนะก็ได้ โอ วี อาร์ บวกสามเลี้ยงบอลแล้วก็จบสกอร์นะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับ team color นะก็ตามนี้ครับผมโอเคก็เป็นว่าเดี๋ยวไปดูในไฮไลท์กันเลยดีกว่านะครับไป มาครับคุณผู้ชมครับมาดูไฮไลท์การเล่นของฟูลทีม Argentina ทีมนี้กันหน่อยดีกว่านะครับผมเริ่มมาก็มาราโดน่าโชว์ผิวเลยฮะส่งมาที่เมสซี่ครับผมเมสซี่โชว์ความคล่องครับไปหนึ่งทียังไงครับมีมุมยิงลูกนี้หักข้ออืก็จะเล่นลูกบัคสักหน่อยครับข้ามคานไปเลยนะเดี๋ยวนี้เวรอนครับมาที่เคสโป เคสโปดึงกลับมาสวยครับแล้วยังยิงลูกนี้โอ้โห มันหักข้อเยอะไปนิดนึงฮะเคสโปแต่ว่าจังหวะดึงหลบที่สวยมากครับเมื่อกี้นะแต่เกฟิโก้ครับมาที่เคสโปอีกแล้วครับผมเคสโปเอาตัวบังนิดนึงดึงมาหลอกมาแล้วยิงลูกนี้อืมยังไม่ได้นะครับ กว่าจะได้แต่ลูกนี่คือนานชิบหายนะครับผมคลิปนี้นะมาที่เมสซี่ครับ เมสซี่ครับผมใช้ความเร็วครับความจี๊ดครับวิ่งมา แล้วก็ยังไงครับ ส่งมาที่เวรอนครับผมมีเคสโปตรงกลางครับยังไงครับเวรอนเวรอนส่งมาที่เปเล่ครับยิงลูกนี้เรียบร้อยครับผมตอนแรกผมเล็งเคสโปนะเอาจริงครับ แต่ยังดีที่มันมาที่เปเล่ครับผมถ้าไปเคสโปนี่คือน่าจะติดนะครับเมื่อกี้ฮะ แล้วมาราโดน่าครับผมมาริมเส้นฝั่งซ้ายครับใช้ความเร็วอีกแล้วครับผมปีกสองข้างนี่คือเร็วทั้งคู่นะจี๊ดจ๊าดทั้งคู่ผมทำให้เวลากระชากหนีกองหลังนี่คือมันชิบหายเลยครับผมแล้วก็ยิ่งเป็นลูกสวนกลับนี่คือโคตรมันนะครับเปเล่ลูกนี้ติดบล็อกแล้วเคสโปยังอยู่ตรงนั้นตามมาซ้ำเข้าไปได้นะครับผมทำได้ดีครับทำได้ดีแล้วซานเนติครับจังหวะนี้จิ้มสวยมากฮะ ดิมาเรีย พาบอลขึ้นมาควบขึ้นมามาที่เวรอนเมสซี่โล่งครับไหลมาที่เมสซี่ครับผมยังไงครับเมสซี่ดึงกลับมาแล้วเลี้ยงข้ามฟากหรือเปล่ามาแล้วครับผมข้ามฟากมา มีมุมยิงซัดลูกนี้เรียบร้อยครับผมกดลูกบัคติดแล้วครับ กดสูตรติดแล้วนะครับผมลูกนี้หักข้อเท้าซ้ายนะครับผมเท้าถนัดอยู่แล้วนะ เคสโปครับพาบอลขึ้นมาไม่ยิงด้วยนะเลี้ยงมาเองครับยังไม่ยิงคืนมาที่ดิมาเรียก่อนดิมาเรียยังไงดิมาเรียยึกยักยึกยักอยู่ฝากไว้ที่ซาติมาเล่นกับดิมาเรียครับสองคน นะครับมาเองครับผมมีเคสโปสกินอยู่เมื่อกี้ยังไง ตบเข้าตรงกลางไหมเรียบร้อย โอ้โหยังไงวะน่ะเวรอนไม่ได้ได้ไงครับเมื่อกี้แม่วางเท้าไม่ดีครับแล้วเมสซี่ยังวันนี้ควบเข้ามาครับผมจะหามุมปั่นครับเมสซี่เมสซี่ยังไงเมสซี่เอาหลบมาได้ครับผมใช้ความคล่องเรียบร้อยครับผมโอ้โห เรียกว่าเป็นตัวที่คล่องจริงครับคุณผู้ชมครับเมสซี่ยี่สิบเอ็ดบวกห้าเนี่ยจริงๆก็คล่องทุกปีแหละแต่ว่าปีนี้คือรู้สึกว่าคล่องมากครับคล่องจัดๆคล่องแบบโกงอ่ะนะ แบบเรียกว่าถึงขนาดโดนลุมสองยังแบบมุดมาได้ครับแล้วจังหวะนี้เมสซี่โล่งๆคนเดียวก็เข้าไปครับผมถึงจะตัวเล็กก็ตามนะครับ ไม่เป็นปัญหาก็บอกว่ายืนคนเดียวนะ แล้วซาเนติดักได้ครับผมมาที่เคสโปครับดึงกันมา เมลาน่าชี้ครับมาที่มาราโดน่า กระชากไปหนึ่งทีครับผมความเร็วนี่คือเป็นประโยชน์มากยังไงแล้วโอ้โหโดนแซะล้มไปดีกว่าพี่คนไม่ได้อะไรครับได้แค่เตะมุมครับผมเสียดายเหมือนกันนะ เมสซี่จะเปิดมุมครับ เปิดเข้ามา ขึ้นมงไม่ได้มงครับโดนชกมาก่อนยังอยู่ที่เมสซี่ครับเมสซี่ยังไงเปิดเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหยกออกมาได้แล้วครับไม่ได้โมงอยู่แล้วนะมาร์เกลาโน่ครับมาที่โรเมโร หาช่องยิงกันต่อไปครับผมค่อยๆต่อกันไปนะครับซานเนติ ซานเนติมาที่ออตาเมนดี้ครับออตาเมนดี้เห็นตรงกลางโล่งครับยังไงไม่จ่ายด้วยมาที่เดโกโรนะทุยเดโกมาราโดน่าครับลงมายิงลูกนี้โอ้โห เขายืนคุมเสาแรกแล้วครับผมแม่ super save เลยครับ ต่อบอลตั้งนานครับผมไม่ได้ประตูนะอีกัวอินครับจังหวะนี้ตักให้ดิมาเรียสวยมาก แล้วดิมาเรียใช้ความบางชนเข้าไป <laughs> แล้วยังไงโอ้โห นี่ครับคือชนไปจนเหนื่อยแล้วเมื่อกี้นะทำให้แรงยิงหมดครับ เมสซี่ครับผม เมสซี่ยังไงมาที่วัตเคราโน่ครับ เข้าตรงกลางซาเนติโอ้โหอีกัวอินวันนี้สวยมากครับทะลุมาครับอีกัวอินลงมาแทนอ่าเคสโปนะ ก็ลงมาแล้วรู้รู้สึกว่าแบบวิ่งหาช่องดีกว่าเคสโปด้วยนะผมรู้สึกนะ เรื่องวันนี้ครับดิมาเรียยิงลูกนี้โอ้โหตรงตัวนะครับยิงเท้าขวาด้วยแหละ มาร์เคลาโน่ครับดักไว้ได้บังไว้แต่ว่ายังเข้าทางแล้วยังจิ้มได้อยู่ครับผมได้สวนเงี้ยมาลาโดน่า มาลาโดน่าครับมองหาเพื่อนไม่จ่ายด้วยครับอีกัวอินวิ่งสอดสวยลูกนี้แทงสวยมากมาแล้วครับเรียบร้อยหรือเปล่า เลียดเลียดเรียบร้อยครับผมโอเคนี่ครับอีกัวอินเนี่ยผมรู้สึกว่า ลงมาแล้วมันหาช่องดีกว่าเคสโปยังไงไม่รู้ครับผมเคสโปนี่คือแบบเป็นคนที่สไตล์แบบ ยิงในกรอบมีความแข็งอะไรพวกนี้ครับแล้วก็แบบโหม่งดีอะไรพวกนี้แต่ว่าอีกัวอินลงมาแทนแล้วรู้สึกว่าหาช่องดีกว่านะ จากความรู้สึกของผมนะครับจริงๆผมใช้เคสโปบ่อยกว่าด้วยนะแต่ว่าเล่นเคสโปแล้วแบบมันไม่มีจังหวะแบบนี้คุณผู้ชมครับ แล้ววันนี้ก็ตาเกียฟิโก้ครับ มาที่เปเรส เปเรสยังไงเปเรสมาตรงกลางเฮ้ยได้อยู่เรียบร้อยครับผมมาราโดน่าครับตอนแรกเล็งไปอีกัวอินนะครับ แต่ยังดีที่มาราโดน่าวิ่งมาแล้วยิงได้นะครับผมนี่ครับ ผมเล็งไปอีกัวอินแล้วตอนแรกน่ะนะครับแต่กลายเป็นดีไปครับผมลูกนี้มาราโดน่า ในจังหวะนี้ครับจังหวะสุดท้ายครับผมมาดูกันว่าเราจะเทพขนาดไหนครับอย่างนี้บอกเลยโคตรเทพนะครับมาราโดน่า มาไหลมาครับเมสซี่วิ่งแซงไหมแซงอยู่ครับผมนี่ครับความเร็วเป็นประโยชน์มาก ยังไงครับมาราโดน่าต้องมาราโดน่าอยู่ตรงกลางแล้วยิง โคตรเทพนะครับผม โอเคนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับฟูลทีม Argentina ที่ผมเอามารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันในวันนี้นะครับคุณผู้ชมคิดว่ามันโหดหรือเปล่าครับผมสำหรับผมค่อนข้างเอาจริงเกมรุกมันครับสวนกลับมันดีใช้ได้ครับแต่ว่า มันจังหวะแบบจังหวะจบจังหวะอะไรผมยิงไม่ค่อยดีเองหรือว่านักเตะมันยิงไม่ดีอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับผมแต่ว่ามันยิงไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับผมอันนี้นะความรู้สึกส่วนตัวนะครับมันอาจจะเป็นที่ผมเองก็ได้ครับผมเนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินกันไปนะครับนะก็นั่นแหละครับตามนี้ผมส่วนเกมรับก็อย่างที่บอกไปครับคือกองหลังมันค่อนข้างไม่ค่อยเขาเรียกอะไร โอ พี เท่าไหร่นะครับผมนะเรียกว่าเป็นจุดอ่อนของทีมเลยครับกองหลังนะก็เรียกได้ว่ายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับสำหรับเกมรับนะส่วนเกมรุกก็โอเคครับใช้ได้ครับส่วนกองกลางผมไม่กลางๆแล้วกันครับผมนะไม่ได้โหดแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับผมสำหรับทีมนี้นะแต่ว่าเกมรุกนี่คือใช้ได้เลยนะครับนะตามนี้ครับผมสำหรับความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับก็ถ้าใครมีความคิดยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมส่วนใครที่ดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด subscribe ช่อง ARGz กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับส่วนใครที่มีทีมแบบโหดๆแบบนี้หรือว่าเป็นฟูลทีมสโมสรบวกแปดอะไรแบบนี้นะก็ส่งเข้ามาให้ผมรีวิวกันได้นะผมผมกำลังอยากรีวิวแบบฟูลทีมสโมสรบวกแปดอยู่เลยนะครับผมถ้าใครมีก็ส่งเข้ามากันได้นะครับผมนะตามนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็เอาไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรอีกก็รอติดตามกันด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ